ถ้าเปรียบความรักเป็นหนังสือสักเล่ม นาว ตอนจบของหนังสือเล่มนี้ มันคงเป็นตอนจบที่มีความสุข แต่ถ้าหนังสือเล่มนี้มันยังไม่จบล่ะ
แต่ที่บริษัทนี้เนี่ย เกี๊ยวมาทีหลังนาวนะ งั้นก็ต้องเป็นน้องเกี๊ยวของพี่มะนาวหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวจัดการให้นะคะ เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่มาเห็นจะทำยังไง
ถ้างั้นพี่วรางก็ต้องมาอยู่กับปางบ่อยๆแล้วค่ะ ปางอยากให้ทุกคนเห็นว่าแฟนปางน่ารักขนาดไหนอะ
ว่าไงตัวแสบ
ช่วงนี้พี่นาวแกดูสดใสเนาะ
คนหนึ่งก็เจ้านาย คนหนึ่งก็ลูกน้อง ตามสูตรซีรีส์เป๊ะ
ว้ายสมกับตำแหน่งตำนานคู่จิ้นปีหนึ่ง
ถ้าพี่วรางรู้ว่าเพื่อนสนิทที่พี่เคยไว้ใจ เขาคิดกับพี่มากกว่าเพื่อนอะพี่จะทำยังไงคะ
ลูกค้าคนนี้เขาอกหักหรือเปล่าวะ ของที่สั่งก็ไม่เห็นจะเคยกินเลยสักอย่าง
ระวังนะครับ
พี่คิริน
เอาเกี๊ยว
เกียวกับพี่คิรินนี่สนิทกันมากเลยเหรอ
ก็มากนะ ทำไมเหรอ นาวบอกให้เกียวเชื่อใจนาว แต่นาวไม่เชื่อใจเกียวเหรอ
อยู่ทานไอติมด้วยกันก่อน ได้ไหมคะ เกียว นาวไม่รู้นะ ว่าอะไรที่ทำให้เกียวคิดมากอะแต่นาวอยากให้เกียวมั่นใจ ว่าที่ตรงเนี้ยเป็นของเกียวคนเดียว เจอกันนะคะ